สว
เอาละ
ดงก็เดิน
มืดตื้อๆเลย
ขอบคุณนะคะ มาดูคนสวยกินข้าวนะคะค่ะได้ได้ได้พี่ล็อกโอ้เดี๋ยว
เด็ด
เดี๋ยวเบียดเบียดเข้าไปก็ได้
มีเผาเยอะระหว่างที่นั่งทานข้าวนะครับเดี๋ยวเราจะไปลง
เราก็จะไม่กินอะไรที่มัน
เอาลงก็ก่อนเอาลงก็
นี่นะครับ
เปลี่ยนชุดก่อนนะทุกคน
มากินข้าวเหนียว
หรือว่ามันต้องมาทางนี้เนาะแต่ว่า
เสียงเหมือนโก้เลยว่ะ
อร่อยค่ะ
เข้านี้ซะมาแล้วมาเด้อมาเด้อกินเลยนะนี่หิวข้าวเลยกินเลยนะ
เออเก่งมากเลย
เอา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 ด้วยเสียง
เออเก่งมากเลยดิ
นั่งข้างไทยบ้านนอกก็ได้
เฮ้ยก้อยกุ้งเนี่ยคือไปเห็นก้อยกุ้งเลย
ข้าวเหนียว
ก้อยกุ้งอ่ะ
คนหน้าตาดีเขาก็จะมีอะไร
เดี๋ยวขอชิมก่อนเด้อขอชิมก่อนเด้อเนื้อชาติเป็นยังไง
ผักอันเนี้ย
มาเอาจานมาจะแบ่งถึงบอก
ขอชิมก่อน
ไม่ถึงแม่ถินถึงไหมถ้าไม่ถึงเอื้อมเอาเนื้อแม่ถิน
หึงหึงหึงมือยาว
ไม่เป็นไรลุงพันธุ์เดี๋ยวจะเอื้อมเอา
อืมมือยาวมากเลย
ขอข้าวเหนียวเพิ่มเด้อสามมนไปไหนแล้วเนาะไอ้ไข่
อ้าวมันมีกิ๊กป้า
ไปเลยกินเลยแล้วนั่งเฉย
ต้องดูของลุงไหม
เท้าพ่อใช่ไหมถึงไม่เห็นก็รู้เลยแบบนี้
ไปบนลงมา
ชั่วโมงชั่วโมงเดียวถ้าขับจริงๆมันไม่ถึง
อันนี้เขาให้เหยียดขากินนี่
วันนี้แต่งกระโปรงสั้นนะจะพาสี่จะกี่
ยายกับป้าสมอนจะโชว์ขาป้าสมอนจะโชว์ขา
ว่าเพื่อนบอกว่าหมดอายุแล้ว
เพื่อนแกบอกว่าเดี๋ยวแกกินทำให้ลง
เดี๋ยวหน้ามันระบจักคิด
บอกไปทั่วค่ะ
พอนี่อะไรหอยเหรอ
แม่นหอยแม่นหอยดีป่ะ
หอยอร่อยนะคะอร่อยตรงตะไคร้อ่ะเนาะ
ข้าวข้าวใช้จานแล้วแบ่งให้เรา
แบ่งเครื่องมือ
อย่าทิ้งเจ้าได้ไหมยกเตยกเว้นแม่
อยากกินข้าวแต่ก็วางกินไม่ได้ก็ทายโยน้ำลายไหลอยู่ข้างบน
กระดูกเลยจานจาน
เห็นไหม
เออวางตรงนั้น
จำปาดงได้ป่ะเนี่ย
ลุงว่าสว่างถึงคู่นี่
ป้าเผื่อเขาไปกินปลาเผาด้วยนะ
ยืนยืน
แม่ถิน
ตอนนี้ไม่กินปลาเผาใช่ไหม มีใครแตะเหรอ
ไป
อาทิตย์ครับเป็นวันครอบครัวนะครับ
ขนาดมีกินเลย
โอเค
ไม่ถึงอะไรไม่ถึงบอกนะ
หนักมือแล้วเหี่ยว ที่หวานไม่ใช่สายไม่สวยไม่สวย
เอาเอาจอนมา
เวลากินปลาเผาเนี่ยเราต้องกินแบบแบบอร่อยเอาจะมากิน
เออป้าเลย
ไม่ใช่ กินนี้ก่อน
อะไร
อืม
โอ้ลืมว่ามันตัดไฟ
ปาก
อืมขอบคุณขอบคุณ
โทรศัพท์อะ
ขอบคุณค่ะ
เรียกเรียกคนเดียวเลย
ป้าอร่อยแล้วเนี่ยอร่อยมากเลยแม่แม่นกสั่งให้นี่อร่อยมากเลยนี่
ของว่า
บอลเรียกคนเดียวเลย
บาบา
โอ้เอามาหน้าโบ๊ทมาแล้ว
โอ้บอส
ป้าจะคอยดู
โอ้จับดีๆเด้อพี่ลูกเด้อมากินเลยมากิน นั่งนั่งทั้งหมดเลยห้าหกคน
ป้าไม่ได้มีในส่วนร่วมจะเป็นประสานได้ไง
ไม่ใช่กินเลยนะ
กินไหนการ
เรามาลุ้นกันนะครับว่าใครจะเป็นคนขี่เจ็ตสกีคนแรกนะครับ คนไหนขี่คนแรกให้รางวัลเลยครับ
เท่าไหร่
รางวัลใหญ่เลยครับใครขี่ก่อนครับ
ร้อยห้าสิบ
ลุงจีมบอกว่าใคร เจตสกีคนแรกให้รางวัล
ตอนนี้มีมาแล้วครับ มีมาแล้วครับ มีมาแล้ว
เจตสกีเจตสกี
มีมาแล้ว
พี่หมอน นุ่งเกงขาสั้นป่ะ
เจ้าจะเฮืออะไรจะเฮืออะไรกินข้าวบ่
ใครจะเป็นเจ้าแม่นะครับ เจ้าแม่
เตรียมพร้อมทุกอย่าง
เจ้าแม่ เจ้าแม่ TikTok น่าจะได้ขี่ก่อน
ตอนนี้ก็
เบาๆแล้วเสียงรบกวนเลย
นอกนั้นไม่มีใครเรียกเลย
แดงก็เริ่มจะอิ่มแล้ว
โอ้โหแบบเอ้าไม่ติงเลยอ่ะ
มาลุงจิมกินข้าว
เดี๋ยวไปนั่งน้
มันเยอะมาก
ไปตัดคลิปแล้ว
ำมานั่ง
ขอโทษเด้อตักมายังไม่แตะต้องเลยเด้อยังไม่ได้กินเลย
นั่งตรงลุงพันธุ์ก็ได้
เพราะว่าตักมายังไม่ได้กินยังไม่ได้แตะต้องเลย
อาทิตย์จะทำเนี่ย
อร่อยจริงๆต้องต้องราดส้มตำเพราะไม่มีน้ำจิ้ม
สามคนนั่งไหน
ลาเข้าไม่เยอะเด้อ
นี่พิเศษ
มีข้าวมีข้าวเจ้าไหม
ข้
ข้าวเจ้าหน่อย
เจ้ามา
นี่นะคะอ้าวแม่พิมอยากได้คลิปบอกส่องมา
ข้าวเจ้ามาสามข้าวเหนียวมาสิบ
ข้าวเหนียวมาสิบ
ของคลิปมาบอกคะ
พี่พี่มาพี่
ไม่ใช่เปิดพี่
ลุ้นลุ้นกัน
ลุ้นๆนะคะมีอะไร
จะออกอะไรนะคะนี่ลุ้นลุ้นลุ้น
อืม
นี่นะคะ
เขย่าแรงมากเลยนะคะ
นี่นะคะ
อะไรเนาะ
แม่พิมรู้ไหมว่าคืออะไร
ไม่รู้ค่ะ
โอ้ยหอมมากเลย
ต้องลองลองเปิดดู
จะกระโดดไหมว้าว
ว้าว
ว้าวน่ากินมาก
โอ้กุ้งเต้นนะคะ
กระโดดแล้วนะคะ
โอ้โห
ใส่ทุกอย่าง
พอแปดจะ stop แล้วก็สตาร์ท
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
นี่นะคะ
นี่นะคะ ของยายเนาะ
แล้วนี่นะ
มา
พิเศษนะคะ
ขี่เป็นคนแรก
ไม่มีพริก
โอ้แล้วโอ้แล้ว
ยกเว้นพริกนะคะ นอกนั้นครบเครื่อง ยกเว้นไม่มีพริกนะคะ
นี่นะคะ ของยายนะคะน่าอร่อยมาก
กระโดดออก
โอ้
กระโดดใส่หน้าเลย
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ อืม
ขอบคุณแม่นกนะคะ
อืมกระโดดใส่เลย
โอ้ลองแล้วนะคนแรกเลย
กระดาษหายไปไหนกระดาษหาย
หมูทอด
กระดาษหายไปไหน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้ไปคนแรกเลยเหรอ
ไปแล้วมาเลยไปแล้ว
ชั่วโมงเท่าไหร่อ่ะ
ไปแล้วโอ้ไปแล้ว
ถ้าขี่ไม่เป็นมันคว่ำไหมเนี่ย
หุ่นโอ้หุ่นใช้ๆนั่งขับเวลาขับนะมันจะดูเพียวๆนะคนแบบคนแบบเนี้ย
ไม่ถ้าขับแล้วมันจะคว่ำไหมอ้าวทำไมเม็ดมันเผ็ด
ขอบคุณแม่นกมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับอาหารเนาะ
กินได้เด้อกินได้เด้อ
ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ